ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับ ที่17กันยา64ครับผม อ่ะเป็นการเจ้าว่าเป็นการเสียเวลาครับผมไปพ้อกับเจ้าของควายแล้วครับเอาพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แนะนำผ่านชื่อนะครับ
FC ทั้งหลายครับ ครับผมก็อบตสมบัติเด้อคือเก่าแล้วครับอบตสมบัตินะครับมื้อนี้ได้หวยมาเปิดให้ FC หรือให้พี่น้องเกษตรกรที่ต้องการหวยไปไว้แต่เป็นแม่พันธุ์เอ้าครับ
อ่ะ ควายตัวนี้เนาะพี่เนาะอันความสูงอยู่เท่าไหร่ครับ ความสูงเท่าไหร่
ความสูง130ครับความสูง 130ครับ
ความสูง 130นะครับเด้อความสูง 130 29 30
ครับ 30ครับครับ ครับประกันให้30เลยครับ
บวกลดนิดหน่อย2 เส้นครับผม
ครับ
จักสี เกินจักสีขาดเพราะว่าควายมันบ่นิ่งครับผม อยู่ระหว่างประมาณนี้ครับผม
ครับครับ130บ่ขาดครับ
ครับผม พี่อบตสิเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้นะครับเปิด เอาเปิดเบาๆครับเปิด90ครับ
90ครับผม 90คือ90,000บ่พี่อบต
ให้ 90,000ครับ90,000ครับให้พี่น้องเกษตรกรกันมักก็ให้ต่อรองมาครับ
ครับ เอาขอเบอร์นะครับผม
ครับเบอร์ด้าเร็วๆด้าผู้ใดก็รีบผู้ใดก่อนก็ได้ก่อนละต่อได้ต่อรองได้หลาย ก็084
ครับ
981
ครับ
3729
3729ครับผม
ครับครับครับ
เอาพี่อบตอธิบายรายละเอียดในตัวควายให้เพิ่นฟังนะครับ
ครับ ครับ ลูกตัวนี้นะครับเป็นสายเพชรอุดรครับเบิ้งตาครับเบิ้งใบหูนะครับหูดำตาโปโปนะครับสายเพชรอุดรเด้อครับ แต่บ่เป็นลูกของเพชรอุดรแต่เป็นหลานของเพชรอุดรครับ ครับสีงามครับหางดก ครับ ผู้เหมาะที่สำหรับผู้ที่อยากได้เอาไปเลี้ยงนะครับไปเป็นบอกครับเกษตรกรที่เงิน หน่อยอยากได้ของดี ครับ ราคาต่อกันได้ครับมักเท่าไรให้ต่อมาครับ ก็จะได้ให้กันไปนะครับเบิ้ง ครับหางลึกท้ายดีท้ายงามสีงาม
พี่อบตอธิบายไปเลย เดี๋ยวผมเป็นผู้ทาย
ครับ ท้ายดีหางลึกนะครับเป็นหน้าเลี้ยง ควรก็ควรดีครับควรนี่1 2 3 4 5 6 7 8ควรครับคือ จอบควรเลยครับมีแต่ควรงามๆครับควรยาวเลยครับเนี่ยแต่ว่ากินบ่อึดบ่ยากนะ ควรยาวเลย ครับควรดีควรยาวโอ้ยืนงามยืนงามยืนงามหลายครับเบื้องควรนะควรยาวเลยพวกล่ะมีแต่ควร
ควรตกส่วงบ่พี่อบตนี่
ตกสวงอันนึง ฝากสวงเลยสวงตกสวง
เกี่ยวมานี่เด้อครับเด้อพี่เกี่ยว
เหมาะ ครับมานี่พญานางแทนอีก
มานี่อีก
ครับ
ครับผม
ฝากท้ายพุ่นก็มีขวนงามหลายขวนครับ
ขวนหลายเนาะครับเนาะขวนมงคลเนาะครับเนาะ
ครับขวนหลาย ครับขวนมงคลด้านนี้ก็ตกสวงด้านขวาก็ตกสวงด้านซ้ายก็3 4ขวน
ครับผมกล้วยเฮาบ่มีตำหนิหยังต้นเนาะครับเนาะ
ครับผมมีตำหนิครับผมมีตำหนิรับประกันตำหนิ ขาทกหางดอกรับประกันครับ ครับแต่ว่ามัน งามโคตรละราคาสำนี้นะครับ ราคาความฟังกันนี่นะครับ ครับจะซ่าเด้อ FC เอ้ยจะซ่าครับของดีอีเป้า ทักมาบ่ได้ทักก่อนก็ได้ก่อนละเอาของดี สีงามหลายนะโอ้เครื่องครับ วันงาม สีงาม เขาเปิดดีครับเอาหน้าตาเขาเปิด ครับเขาเปิดดีครับ เขา เปิด ครับ เปิดไป90ต่อรองได้
ครับผมเอาสุดท้ายท้ายคลิปเป็นขอเบอร์อีกนี้เทียนึงแนวพี่อบต
ครับ084
084
981
981
3729
3729 ครับผม
ครับ เอาขวนด้านขวานี่ก็มีได้แบบขวนยาวคือกันนะครับแต่ห่างขวนปกช่วงครับ
นะครับ ครับผมถ้าผู้ใดสนใจก็อย่าซ่าเด้อครับเด้อถ้าซ่าสิบ่ได้เป็นเจ้าของเด้อครับ
ครับบริษัทเจ้าของนะครับ
ผู้อื่นเพิ่นสิเอาไปก่อนก็สิเสียดายนำก้นครับผม เอาผมสิถ่ายเบิ่งให้เบิ่งรายละเอียดเทื่อนึงครับผม
ท้ายอ้อม
รอบตัวอีกเทื่อนึง
ไปแล้วท้ายอ้อมไปแล้ว เอาลงมาลงมา เบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งหางหางงามครับหางลึกลานเพชรอุดรครับสายลานเพชรอุดรนะครับ ตาปูปู หางลึกๆหางล่ามหางลายครับ เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวครับอีกรอบนึงครับ โอ้ขวนมงคลหลายๆครับ
ครับ
กล้วยแม่สาวตัวนี้
ขวนงามขวนงามมาเอาลงมา ไป ยางดูยางโชว์ดูไป
เอาย่างโชว์นะลูกละ
โชว์ยางโชว์ยางโชว์ ยางโชว์ยางโชว์ รับประกันทกถอนหางดอกโอ้หางงามหางลึกหางงาม หางงามหางงามลานเพชรอุดรครับ
ดึงมาพี่อบตมันเข้าห้องมันสีบ่แก้ง
เอาลงมา
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะครับสวัสดีครับ
มาเด้อเร็วๆเด้อต้องการให้เฝ้ามาแค่เห็นปั๊บเลยเฝ้ามาบ่ทันที่ของดีมีหน่อยนะครับราคาพอฟังต่อได้มักตัวใด FC ต่อมาเลยครับบายจะเจอกันอีกตัวนึงเจออีกตัวนึงท้ายมือนี้ครับมือนี้มีสองตัวครับ
ครับ